Witchery9999 สวัสดีค่ะ ไม่ว่าประสบการณ์ที่คุณกำลังเจอมันจะแย่แค่ไหน มันมีความจำเป็นอย่างมากที่ตอนนี้คุณต้องย้ายโฟกัส จากเรื่องลบๆที่คิดอยู่ให้เร็วที่สุด เพื่อเปลี่ยนพลังงานและความเชื่อในตัวคุณทันที อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ดีรอคุณอยู่ คุณคือผู้ถือบังเหียนที่จะนำตัวเองไปสู่การเป็นเหยื่อ หรือเลือกที่จะนำตัวเองไปสู่เส้นทางใหม่ๆ เพื่อเรียกอำนาจในตัวเองกลับมา คุณคือผู้เลือกว่าจะเป็นอิสระจากความทุกข์หรือความกังวลต่างๆ ที่กำลังเจออยู่นี้ เลือกที่จะเข้มแข็งและเห็นปัญญาภายในตัวเอง ตั้งคำถามลงไปในตอนที่คุณนั่งสมาธิให้เบื้องลึกของคุณส่งสารถึงจักรวาล คุณจะได้รับการแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร จงเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง อาจมีใครบางคนที่กำลังเข้ามาให้คำแนะนำคุณในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อน อาจมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณต้องปกป้องตัวเอง หรือมีใครที่มีปัญหากับคุณไพ่กำลังเตือนให้คุณรวบรวมข้อมูลและเตรียมตัวตั้งรับกับมัน โดยอนุญาตให้เบื้องบนให้คำตอบที่สัมมาสำหรับคุณ มีสติตื่นตัวระวังภัย อย่ากลัวหรืออายที่จะยืนหยัดเพื่อตัวคุณเอง ชัยชนะที่มาจากจิตวิญญาณที่เปล่งประกายของคุณกำลังรออยู่ คุณเปรียบเสมือนนกฟีนิกซ์ที่บินขึ้นจากความตายอีกครั้ง คุณไม่มีวันล้มเหลวจริงๆ ความเชื่อในตัวเองมีพลังที่สุด และการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นได้เสมอ เกิดขึ้นได้ทุกวันทุกเวลา อย่าอนุญาตให้คนอื่นทำให้คุณสงสัยในตัวเอง หรือทำให้คุณขาดกลัว คุณกำลังก้าวข้ามบทเรียนที่เจอเพื่อเปล่งประกายและทำลายข้อจำกัดบางอย่างในตัว